สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Ask four key Thailand อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อ HTTP และ HTTPS เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงปัญหาในการใช้งานบริการอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง บางเว็บไซต์เนี่ยเวลาเปิดขึ้นมานะครับ จะเจอกับหน้าจอที่มีแถบสีแดงนะครับ หรือว่าแถบสีเทา พร้อมกับข้อความแจ้งเตือนว่าการเชื่อมต่อไม่ปลอดภัย หรือ not secure ทำให้เกิดความสงสัยนะครับ หรือความกังวลนั่นเอง เวลาเราใช้งาน บางคนเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าใช้งานเว็บไซต์นั้นๆเลยนะครับ สาเหตุเนี่ยมาจากระบบความปลอดภัยของเว็บไซต์ครับ โดยเราจะสังเกตได้ว่ามักขึ้นต้นด้วย HTTP ส่วนการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยของเว็บไซต์เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย HTTPS ครับ แน่นอนว่าสองอย่างนี้แตกต่างกันครับ โดย HTTP เนี่ย Hypertext Transport Protocol เป็นโปรโตคอลสำหรับใช้สื่อสารนะครับ จะใช้เมื่อเราเรียกโปรแกรมบนเบราว์เซอร์ อย่างพวก Chrome Firefox หรือ Internet Explorer นะครับ เพื่อเรียกดูข้อมูลบนเว็บไซต์นั้นๆเนี่ยเบราว์เซอร์เนี่ยจะใช้ HTTP เนี่ยเป็นตัวเรียกให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยส่งข้อมูลมาให้นะครับ และต้องส่งมาอย่างถูกต้องด้วยนะครับ โดยการส่งข้อมูลเนี่ยจะเป็นส่งแบบ Clear Text ก็คือไม่ได้เข้ารหัสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้สามารถถูกดักจับ หรือว่าถูกอ่านข้อมูลที่เราส่งไปได้ง่ายนั่นเองนะครับ เปรียบเสมือนเราส่งข้อส่งของอ่ะ แล้วเราไม่ได้แบบว่าล็อกอะไรเลย ใครจะเปิดก็เห็นข้อมูลข้างในเลย อย่างนั้นเลยครับ ส่วน HTTPS เนี่ย Hypertext Transfer Protocol over Secure Socket Layer โอ้โห ชื่อยาวมากๆ เอาง่ายๆ เราเรียกกันสั้นๆ ง่ายๆ HTTP over เอส เอส แอล นะครับ หรือ HTTPS นั่นเอง การเติม S ขึ้นมาเนี่ย S เนี่ยย่อมาจากคำว่า Secure นะครับ แน่นอนชัดเจนมากๆ ก็คือเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยให้มากขึ้นนะครับ HTTPS เนี่ยเป็นโปรเป็นโปรโตคอลที่เข้ารหัสนะครับ ในการสื่อสารโดยใช้ asymmetric algorithm นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะดักจับค่อนข้างยาก ถึงเปิดอ่านได้ก็อ่านไม่รู้เรื่องนะครับ เอาง่ายๆว่ามันยากนะครับเหมือนเราล็อกรหัสยาวๆ แปลกๆ ตัวอักษรแปลกๆไว้นั่นเองนะครับทำให้เนี่ยสร้างความเป็นส่วนตัวนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางเว็บเซิร์ฟเวอร์ ไม่ให้เกิดการขโมยข้อมูลระหว่างทางนะครับ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ เรียกว่า man in the middle attack นะครับนะคือการขโมยหรือว่าโจรกรรมข้อมูลระหว่างการส่งข้อมูลนั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการนะครับหรือผู้พัฒนา เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็นิยมติดตั้งนะครับใบรับรองความปลอดภัย หรือว่า เอส เอส แอล Certificate นะครับให้กับเว็บไซต์กันมากขึ้นนะครับปัจจุบันเนี่ยผมว่าน่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเว็บไซต์ทั้งหมดได้ นะครับซึ่งแน่นอนว่า HTTPS เนี่ยมีข้อดี นะครับนะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็คืออย่างเช่น ปกป้องการถูกโจมตีจากผู้ที่ไม่ประสงค์ดีอันนี้คือมันชัดเจนอยู่แล้วนะเพิ่มความปลอดภัย นะครับให้กับผู้ใช้งาน สร้างความน่าเชื่อถือให้กับเว็บไซต์และธุรกิจ นะครับถูกไหมเราทำทุกอย่างให้เว็บไซต์เราเนี่ยมีความปลอดภัยมันก็ความน่าเชื่อถือก็ต้องเพิ่มขึ้น และอีกส่วนหนึ่งครับก็คือช่วยเพิ่มคะแนนอันดับนะครับ เอส อี โอ Search Engine Optimization ให้กับเว็บไซต์ด้วยครับ ซึ่ง ไอ เอส อี โอ เนี่ย มันก็คือคะแนนเวลาที่เรากดค้นหาอากูหรือ Google นั่นเองนะครับเวลาเรากดเนี่ยก็จะทำให้เจอเว็บไซต์ของเราได้ ดียิ่งขึ้นนะครับตัวบอทตัวอะไรที่มันคอยทำการเช็คข้อมูลเนี่ยมันก็จะเช็คว่าให้เว็บเราเนี่ยเป็นเว็บที่ค่อนข้างดีนะมีความน่าเชื่อถือนั่นเองครับ หวังว่าทุกคนจะ ได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับ HTTP และ HTTPS นะครับไปบ้างนะครับมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ยังไงนะครับฝากติดตาม Ask for Key Thailand แล้วเจอกันใน อี พี หน้าสวัสดีครับ